หากคุณมีชีวิตอยู่ในช่วงยุค 90 หรือว่าช่วงต้นปี 2000 นะครับ หลายคนคงเคยจำทำนองเพลง intro ประจำตัวของ Intel อดีตผู้ผลิตชิปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์นับจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย Intel ประสบปัญหากับการตกต่ำอย่างหนักนะครับ หรือจะพูดให้ถูกก็คือพวกเขาเพียงแค่อยู่เฉยๆ ในขณะที่คู่แข่งทั้งหมดพุ่งทะยานไปข้างหน้า จริงๆ แล้วเนี่ยในปัจจุบัน Intel แทบจะไม่ติดอันดับใน 10 ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกซะด้วยซ้ำแล้วนะครับ โดยอยู่ในอันดับรองจากทั้ง Nvidia TSMC Broadcom Samsung ASML AMD Qualcomm Applied Materials และ Texas Instruments เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพียงไม่ถึง 2 ทศวรรษ Intel ก็ตกต่ำได้ถึงเพียงนี้ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทลาดนจากดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงผู้ผลิตชิปที่อดีตเคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากๆนะครับแทบจะเป็นผู้ผูกขาดในอุตสาหกรรมนี้เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือ Intel แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาแทบจะไม่ติด 10 อันดับแรกของผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลกซะด้วยซ้ำนะครับมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆนะครับเวลาเพียงแค่ประมาณ 2 ทศวรรษ Intel ถึงได้เปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ ถ้าให้เปรียบเทียบให้ชัดเจนมากๆนะครับเทียบกับ Nvidia สถานการณ์ของ Intel มันแย่กว่าที่หลายคนคิดนะครับเพราะว่าเมื่อย้อนกลับไป 5 ปีที่แล้วเนี่ย Nvidia มีมูลค่าเพียงครึ่งหนึ่งของ Intel ที่ 80,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ปัจจุบันนะครับ แม้จะหักมูลค่าทั้งหมดของ Intel ออกจาก Nvidia แล้วเนี่ย Nvidia ยังมีมูลค่ามากกว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ นอกจากนี้ Intel ไม่ได้ผลงานแย่แค่เมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมชิปเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพวกเขายังแย่ที่สุดเมื่อเทียบกับตลาดทั้งหมดซะด้วยซ้ำ Intel เป็นหุ้นที่มีผลงานแย่ที่สุดใน S&P 500 ณ ขณะนี้นะครับ ซึ่งมาดูผลงานของหุ้น Intel ในช่วง 25 ปีที่ผ่านมานะครับ Intel มีมูลค่าลดลง 57% นะครับ ซึ่งถ้านึกถึงเงินเฟ้อนะครับ เงิน 1 ดอลลาร์ในปี 2000 เนี่ย มีค่าเทียบเท่ากับ 1.81 ดอลลาร์ในปัจจุบัน หมายความว่าสกุลเงินดอลลาร์เองเนี่ยสูญเสียมูลค่าไปประมาณ 45% นะครับ ดังนั้นหุ้น Intel มันไม่ได้มีมูลค่าเท่าที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบอัตราเงินเฟ้อแล้ว Intel เนี่ยมูลค่าลดลง 77% นะครับในช่วง 24 ปีที่ผ่านมา ต้องบอกว่าแนวคิดหนึ่งที่ทำให้ Intel การมาเป็น Intel ในทุกวันนี้ ก็คือแนวคิดของการตลาดที่มาก่อนเรื่องวิศวกรรมนะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Intel แทบไม่เจอเหตุการณ์หายนะ หรือว่าจุดเปลี่ยนใดๆ เหมือนอุตสาหกรรมอื่นนะครับ ถ้าเราไปเทียบกับอย่างโกดักเอง หรือว่าอย่าง โนเกียที่เคยเจอ Apple มาทำลายล้างพวกเขานะครับ แต่ว่าความตกต่ำทั้งหมดของ Intel ในทุกวันนี้เนี่ยสามารถอธิบายด้วยคำสั้นๆนะครับ นั่นก็คือความหยิ่งผยอง และไม่รู้ร้อนรู้หนาวของพวกเขาเองทั้งหมดนะครับ ในช่วงทศวรรษที่ 1970 1980 และ 1990 Intel อยู่ในจุดสูงสุดของพวกเขานะครับ เราอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับ Moore's Law นะครับ เป็นแนวคิดที่ว่าจำนวนทรานซิสเตอร์ในชิปเนี่ยจะเพิ่มเป็น 2 เท่าในทุกๆ 2 ปีนะครับ กอร์ดอนมัวร์ผู้ก่อตั้งกฎของมัวร์เนี่ยก็เป็นผู้ก่อตั้ง Intel ด้วยนะครับ และแน่นอนว่า Intel จึงเป็นผู้สนับสนุนแนวคิดในการรักษากฎนี้ วิศวกรที่ Intel เนี่ยมีความภาคภูมิใจอย่างมากนะครับในงานของพวกเขาเพราะว่ามันเปรียบเหมือนเป็นผลงานที่ก้องโลกมากๆนะครับในยุคนั้น แต่ก็ต้องบอกว่าความสำคัญของวิศวกรเนี่ยค่อยๆจางหายไปที่ Intel ตลอดช่วงทศวรรษ 90 นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงทศวรรษที่ 2000 นะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชิปที่แบรนด์เนี่ยมีความสำคัญมากกว่าประสิทธิภาพนะครับ แต่สถานการณ์ของอุตสาหกรรมนี้ก็ต้องบอกว่าลูกค้าองค์กรและผู้หลงใหลในคอมพิวเตอร์ ซึ่งโฟกัสไปที่ราคาต่อประสิทธิภาพเป็นหลัก ดังนั้นบริษัทผลิตชิปจึงถูกกระตุ้นอย่างมากนะครับให้ปรับปรุงชิปของพวกเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้อยู่เหนือการแข่งขัน แต่เมื่อเข้าสู่ยุค 2000 เนี่ยเราได้เห็นการเติบโตของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลสำหรับผู้บริโภคทั่วไปนะครับ ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยมีความรู้น้อยมากๆ เกี่ยวกับเรื่อง core เรื่อง Hyper-Threading หรือว่าเรื่องความเร็ว clock สัญญาณนาฬิกาทั้งหลายนะครับ แต่พวกเขารู้สิ่งเดียวก็คือ Intel เป็นแบรนด์ที่พวกเขาไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็น Intel รุ่น i3 i5 i7 ก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ Intel ได้ครอบครองตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล และพวกเขาเริ่มรู้สึกว่าการตลาดเนี่ยมันสำคัญกว่าวิศวกรรมนะครับ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของเรื่องนี้ก็คือในปี 2005 นะครับ เมื่อพวกเขาตัดสินใจแต่งตั้งพอล โอเทเลนีเป็น CEO คนแรกที่ไม่ได้มาจากสายเทคนิคนะครับ พอลเป็นผู้บริหารด้านการขายและการตลาดมาอย่างยาวนาน และแนวคิดในตอนนั้นก็คือ เนื่องจากกฎของมัวมันกำลังจะตายนะครับ Intel จึงต้องการคนด้านการตลาดมาเป็นผู้นำเพื่อให้บริษัทเติบโตต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าพอเนี่ยทำงานได้ดีมากตามที่เขาได้รับมอบหมายนะครับ เขาปรับลดขนาดของบริษัทอย่างมาก โดยการเลิกจ้างพนักงานจำนวนมาก และโฟกัสความพยายามทั้งหมดไปที่การขายและการตลาดนำไปสู่ข้อตกลงที่สำคัญอย่างเช่นกับ Apple สำหรับ Mac นั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับทิศทางของ Intel ในยุคของ Paul Otellini เพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยกฎของมัวมันไม่ได้ตายไปจริงๆนะครับ และโดยสภาพแวดล้อมองค์กรที่เข้มงวดรูปแบบใหม่ Intel ได้แยกตัวมาจากชุมชนวิศวกรรมที่แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นใหญ่ในบริษัทนะครับ ตอนนั้นดูเหมือนว่าเส้นทางการที่จะใช้การขายหรือว่าการตลาดนำเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อรายได้หรือกำไรของ Intel จริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนั้น Intel แข็งแกร่งมากๆ พวกเขาไม่ได้ถูกลงโทษจริงๆจากการกระทำนะครับ แม้พวกเขาจะล้าหลังอยู่มากก็ตาม แต่มันเป็นเพียงม่านบางๆที่สร้างความยืดหยุ่นให้กับ Intel นะครับแต่ความยืดหยุ่นนี้เนี่ยมันไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไปนะครับเพราะในที่สุดอุตสาหกรรมที่เหลือเนี่ยก็จะทิ้งห่างไปไกลจนเรื่องของแบรนด์เพียงอย่างเดียวมันไม่เพียงพอที่จะเอาชนะช่องว่างในด้านประสิทธิภาพการทำงานของชิป การเปิดตัว AMD Ryzen ในปี 2017 เนี่ยมันเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ครั้งแรกต่อ Intel นะครับ ชิประดับบนของ Ryzen เนี่ยไม่ได้ดีกว่าของ Intel แต่ว่าเมื่อพูดถึงชิปสำหรับผู้บริโภคทั่วไปราคาเมื่อเทียบต่อประสิทธิภาพของ AMD เนี่ยเหนือกว่าเป็นอย่างมากนะครับ การโจมตีครั้งใหญ่ครั้งที่ 2สำหรับ Intel เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2020 นะครับเมื่อ Apple ตัดสินใจเลิกใช้ Intel ตอนแรกเนี่ยผู้คนค่อนข้างสับสนเกี่ยวกับการที่ Apple ผลิตชิปของตนเองนะครับแต่หลังจากที่พวกเขาได้เห็นประสิทธิภาพและที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของการใช้พลังงานที่น่าทึ่งของชิป M1 มันก็ชัดเจนนะครับว่าจักรพรรดิ Intel ไม่มีอะไรที่จะมาเป็นที่พึ่งอีกต่อไป ก็ต้องบอกว่าแม้ Intel จะล้าหลังในอุตสาหกรรมชิปของเดสก์ท็อปนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย Intel ก็ยังควบคุมประมาณครึ่งหนึ่งของอุตสาหกรรมเดสก์ท็อปอยู่และยังครองตลาดแล็ปท็อปได้มันแสดงให้เห็นว่าแบรนด์และพันธมิตรเดสก์ท็อปของ Intel เนี่ยแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วย Intel ในระยะยาวนะครับเพราะว่าตลาดชิปคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลกำลังกลายเป็นส่วนที่มีความสำคัญน้อยลงเรื่อยๆในตลาดชิปโดยรวมนั่นเองนะครับ การจัดส่งคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเนี่ยลดลงมามากกว่า 10 ปีแล้วนะครับและอุตสาหกรรมชิปเนี่ยก็เติบโตใหญ่กว่าเพียงแค่คอมพิวเตอร์ไปมากแล้วนะครับในตอนนี้มันมี 4 ภาคส่วนใหม่ที่สำคัญที่มันพัฒนาขึ้นในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาและ Intel เนี่ยพลาดไปทุกภาคส่วนเลยก็ว่าได้นะครับเริ่มต้นด้วยอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนหลังจากการเปิดตัว iPhone ในปี 2007 กระแสสมาร์ทโฟนก็ระเบิดไปทั่วโลกนะครับ TSMC Samsung และ Qualcomm ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพื่อชนะตลาดนี้และ Intel ก็ไม่ได้อยู่ในเกมนี้เลยด้วยซ้ำนะครับภาคส่วนที่ 2 ก็คืออุตสาหกรรมเกมนะครับนี่คืออุตสาหกรรมที่ Intel ยังควบคุมอยู่จนถึงทุกวันนี้ในด้าน CPU นะครับ แต่ Intel เนี่ยไม่เคยให้ความสำคัญกับเรื่องของ GPU อย่างจริงจังแม้ว่า GPU เนี่ยจะเป็นฮาร์ดแวร์อันดับหนึ่งที่เกมเมอร์ใช้เงินจ่ายนะครับเพราะแม้กระทั่ง AMD ก็พยายามแข่งขันในตลาดนี้ตั้งแต่ปี 2006 แม้ว่าพวกเขาใกล้จะล้มละลายก็ตามนะครับแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ Intel เนี่ยก็ไม่ได้เปิดตัว GPU จนถึงปี 2021 นะครับและเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยมันก็ช้าไปซะแล้วนะครับในภาคส่วนที่ 3 ก็คืออุตสาหกรรมด้านการขุดคริปโตเคอเรนซีนะครับเทรนด์นี้เองเนี่ยได้สร้างประโยชน์มหาศาลให้กับ NVIDIA และมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้ NVIDIA เนี่ยเปลี่ยนจากการเป็นผู้ผลิต GPU สำหรับการเล่นเกมเฉพาะกลุ่มมาเป็นผู้เล่นกระแสหลักนะครับมันเป็นผลมาจากการเติบโตของการขุดคริปโตโดยตรงนะครับทำให้ราคา GPU เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้น เพราะว่าแม้การขุดคริปโตเนี่ยจะกระแสซาลงไปนะครับแต่ราคา GPU มันก็ไม่ได้ลดลงไปมากเลยนะครับตรงกันข้าม Nvidia เนี่ยสามารถสร้างภาคส่วนชิปใหม่ทั้งหมดและอุทิศให้กับการเพิ่มประสิทธิภาพในการขุดนะครับและอีกครั้งนะครับ Intel ก็ไม่ได้มายุ่งในตลาดนี้เลยและในภาคส่วนสุดท้ายและเป็นภาคส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดที่ Intel กำลังพลาดไปในขณะนี้นั่นก็คืออุตสาหกรรมด้าน AI นะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ Intel กำลังไล่ตามอย่างจริงจังแต่มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะแข่งขันในตอนนี้นะครับเหตุผลเดียวที่ Nvidia สามารถครองตลาด AI ได้อย่างเบ็ดเสร็จก็เพราะพวกเขาผ่านการพัฒนา GPU มาหลายยุคแล้วนั่นเองนะครับจาก GPU เกมสู่ GPU สำหรับขุดเหมือง Bitcoin สู่ GPU ศูนย์ข้อมูล Nvidia เนี่ยมีประสบการณ์กว่า 30 ปีในการผลิตและพัฒนา GPU ดังนั้นการที่ Intel จะกระโดดเข้าสู่สงคราม AI โดยไม่มีประสบการณ์ก่อนหน้านี้เลยพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากเอามากๆนะครับก็ต้องบอกว่า Intel เนี่ยหยิ่งผยองกับความสำเร็จในอดีตนะครับและก็ทำตัวสบายๆจนเกินไปทั้งในแง่ของการผลิตชิปและการขยายไปสู่อุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นบ้างแล้วนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Intel ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องนะครับเริ่มต้นจากผู้นำของพวกเขานะครับ พอล โอเทเลนี่เนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับ CEO อย่างชัดเจนนะครับแต่ตัวเลือก 2 คนถัดมาก็ยังไม่ดีอีกนะครับเพราะว่าหลังจากที่พอเกษียณในปี 2012 Intel ได้แต่งตั้งไบรอัน เคอร์เซนิกเป็น CEO คนใหม่นะครับในทางเทคนิคไบรอันมีปริญญาวิศวกรรมนะครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ทำงานด้านวิศวกรรมจริงๆนะครับเขาเป็นคนด้าน supply chain คล้ายๆกับทิมคุกนะครับและในที่สุดก็ถูกบังคับให้ออกหลังจากที่ไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับพนักงานนะครับส่วน CEO คนต่อมาของพวกเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจด้าน MBA ตัวจริงและเป็นผู้บริหารการเงินตลอดชีวิตซึ่งนั่นก็คือบ๊อบสวอนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลเช่นเคยนะครับ แต่ในที่สุดในปี 2021 Intel ก็ได้ตั้ง Patrick Gelsinger นะครับเป็น CEO คนใหม่ ซึ่งเขาแตกต่างจากผู้นำ3คนก่อนหน้านะครับเพราะว่าแพทริกมีประสบการณ์ 30 ปีในฐานะ Architecture ด้านชิปที่ Intel และเขายังมีช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในฐานะ CEO ของ VMware ด้วยนะครับดังนั้นแพทริกจึงเป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างความเป็นผู้นำด้านวิศวกรรมและธุรกิจ แต่ก็ต้องบอกว่าการพลิกฟื้นสถานการณ์ของ Intel มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับสิ่งแรกที่แพทริกทำก็คือสร้างขวัญกำลังใจของบริษัทและค่อยๆก่อร่างสร้างรากฐานทางด้านวิศวกรรมขึ้นมาใหม่นะครับย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน Intel ได้นำพอล โอเทเลนีเข้ามาเพราะพวกเขาคิดว่ากฎของมัวมันกำลังจะตายนะครับแต่วันนี้คติพจน์ประจำใจของแพทริกก็คือกฎของมัวยังไม่ตายจนกว่าตารางธาตุจะหมดไปและความคิดและวิสัยทัศน์แบบนี้เนี่ยมันได้แผ่ไปทั่วทั้งบริษัทอย่างเป็นธรรมชาติแพทริกยังได้เริ่มโครงการเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่เช่นการลงทุน 33,000 ล้านยูโรในสหภาพยุโรปและการลงทุน 100,000 ล้านดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกานะครับและนี่เป็นหนึ่งเหตุผลหลักว่าทำไมตัวเลขทางการเงินของ Intel จึงดูแย่มากๆนะครับพวกเขากำลังขาดทุนมหาศาล ในความพยายามที่จะไล่ตามคู่แข่งให้ทันนะครับ ในการประชุมรายไตรมาสล่าสุดเนี่ยแพทริกได้บอกกับนักลงทุนว่าพวกเขากำลังอยู่ในเส้นทางที่จะไล่ตามทันภายในปี 2026 ซึ่งนั่นหมายความว่า Intel ก็ต้องพบกับความเจ็บปวดไปอีกอย่างน้อย 7 ไตรมาสข้างหน้านะครับเพื่อไล่ตามคู่แข่งของพวกเขาให้ทัน และต้องโน้มน้าวให้ตลาดให้โอกาสพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเคยกล่าวคำพูดที่มีชื่อเสียงไว้ว่าเราสามารถเสียเงินได้นะครับแม้เงินจะจำนวนมากขนาดไหนก็ตามแต่เราไม่สามารถเสียชื่อเสียงได้แม้แต่เศษเสี้ยวของชื่อเสียงและเมื่อพูดถึง Intel นั่นก็คือทั้งหมดที่พวกเขากำลังเสียไปในช่วง 25 ปีที่ผ่านมาทั้งในแง่ของวิศวกรรมในมุมมองของนักลงทุนและในมุมมองของผู้บริโภคก็แทบจะไม่ชายตามองพวกเขาอีกต่อไป และมีสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับก็คือมันไม่มีทางนะครับที่ Intel จะก้าวกระโดดไปแข่งขันกับ Nvidia โดยพวกเขาไม่ปฏิรูปแบบยกเครื่ององค์กรทั้งหมดเหมือนที่แพทริกกำลังทำในตอนนี้นะครับแต่การเดิมพันครั้งใหญ่นี้มันจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่นะครับ เวลาเท่านั้นจะบอกได้แต่ในระหว่างนี้สถานะของ Intel ก็ต้องบอกว่ามันแย่กว่าที่เคยเป็นมาเป็นอย่างมากนะครับบทเรียนสำคัญจากเรื่องราวของ Intel เนี่ยคือการเตือนใจว่าแม้จะเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จสูงสุดแค่ไหนก็ตามนะครับหากหยุดพัฒนาและพึงพอใจกับความสำเร็จในอดีตก็อาจจะสูญเสียความได้เปรียบทางการแข่งขันได้อย่างรวดเร็วในโลกของเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างติดจรวดอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Intel ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ